ครับในคลิปนี้เราก็จะมาทำการติดตั้งโปรแกรม putty นะครับ โดยที่เราจะเลือกนะครับในการดาวน์โหลดลงมาใช้งานตามประเภทของ CPU เรานะครับ ว่าจะเป็น 32 บิตหรือว่า 64 บิต ในที่นี้ผมเป็น CPU 64 บิตนะครับ ผมก็ดาวน์โหลดเวอร์ชันที่เป็น 64 บิตมาใช้งานนะครับ เมื่อทำการดับเบิลคลิกที่ตัวที่เราดาวน์โหลดนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างของการติดตั้งนะครับ ก็คือ Welcome to putty นะครับ 64 bit Setup Wizard ทำการคลิก Next ครับ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป การติดตั้งตัว putty ก็จะคล้ายๆกับโปรแกรมทั่วไปนะครับ ก็จะมีการรายงานรายละเอียดว่าติดตั้งไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ ในที่นี้จะติดตั้งไว้ที่Program Files /putty นะครับ สามารถที่จะ change เปลี่ยน directory ได้ตามความต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ default นะครับทำการคลิก next เราทำการ install นะครับ product ของ putty นะครับ ในที่นี้ก็เลือกเป็น default นะครับ และคลิก install นะครับ ซึ่งก็จะใช้พื้นที่ประมาณ ซึ่งตัว install ก็จะรายงานพื้นที่นะครับ ว่าใช้พื้นที่บน hard disk ไปเท่าไหร่นะครับ นี้ผมทำการ install นะครับ ก็จะมีการรายงาน status ของการติดตั้งนะครับ ว่าติดตั้งไปถึงไหนแล้วนะครับ มาให้เรารับทราบ เพียงแค่นี้ครับก็จะเป็นการ complete นะครับเสร็จ